สวัสดีครับ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็อ่าอย่างที่ผมเอ่ยไป อี พี ก่อนหน้านี้นะครับพี่ๆนะว่าผมได้พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มาสององค์นะครับพี่ๆนะองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับอ่าองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมอยากจะเอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมเอามาแบ่งปันราคากันนะครับต้องบอกว่าองค์นี้นะพี่ๆเห็นไหมโอ้โหสวยคมชัดลึกนะครับสวยทะลุกรอบเลยนะพี่นะพระบ้านๆเดิมๆนะพี่นะพระบ้านๆนะครับนี่ดูห่วงนะพี่นะห่วงสนิมกินหมดแล้วนะพี่เห็นไหม ห่วงเนี่ยสนิมกินหมดแล้วนะพระมาคู่กรอบแบบนี้นะพี่นะอ่าพระมาคู่กรอบแบบนี้นะครับห่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่สนิมกินนะครับแล้วดูนะครับพี่ดูเสน่ห์นะครับเสน่ห์ตรงนี้นะ ผมบอกเลยที่ผมชอบมากคือเนี่ยเม็ดมวลสารที่ เป็นโพรงๆแบบนี้พี่ผมชอบมากนะพี่นะชอบจริงๆนะครับอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่าถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ มา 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 มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหม อ่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับเบื้องต้นนะพระองค์นี้เป็นพระที่สวยมากแล้วเนื้อ A นะพี่นะองค์นี้เนื้อ A นะครับเนื้อจริงเป็นเนื้อนี้นะครับพี่เนื้อจริงเป็นสีนี้นะเนื้อจริงเป็นสีนี้เลยนะครับโอ้โหเนี่ยเนื้อจริงเป็นสีนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ องค์จริงเนื้อจริงเป็นสีนี้เลยนะครับพี่พี่ดูเส้นซุ้มเห็นไหมเส้นซุ้มใหญ่เห็นไหมอย่างที่ผมบอกเห็นไหมถึงตรงเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะวิ่งตรงเห็นไหม หักมุมหักเหลี่ยมตรงนี้โค้งตกขอบเห็นไหมครับพี่พี่องค์นี้สวยจริงนะครับสวยจริงเนี่ยครับสวยจริงนะครับแล้วเป็นพิมพ์เนื้อ A ด้วยนะองค์นี้เป็นเนื้อ A นะพี่ๆนะ A บวกบวกเลยก็ว่าได้ใครพลาดน่าเสียดายองค์นี้อ่าบอกเลยนะครับว่าใครไม่ได้นะครับองค์นี้นะใครพลาดใครปิดช้าอ่าใครทักมาช้าน่าเสียดายแน่นอนนะครับเห็นไหมครับพี่ๆดูด้านหลังเห็นไหมรอยปริๆเห็นไหม อ่านะครับนี่เห็นไหมดูเม็ดมวลสารนะครับนี่เป็นโพรงๆเห็นไหม อ่านะครับเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม บอกเลยใครพลาดใครช้าใครปิดช้า เสียดายนะครับน่าเสียดายเลยล่ะพี่ๆนะอ่าเดี๋ยวมาแกะดูนะครับพี่มาแกะดู กรอบก็มาเดิมๆนะพี่นะส่วนใหญ่ผมก็จะขอกรอบมาด้วยนะพี่ซื้อก็ซื้อพระซื้อกรอบมาด้วยนะเพราะว่า กรอบก็เป็นแค่กรอบสแตนเลสนะพี่นะแต่ความเก่าก็มีนะเห็นไหม อ่า กรอบก็เป็นกรอบสแตนเลสนะพี่นะกรอบก็เป็นกรอบสแตนเลสแต่ก็เราก็ต้องขอมานะพี่เพราะว่าเขาอยู่คู่พระเนาะ เขาอยู่คู่พระมาอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องขอมาด้วยนะพี่นะ อ่าเดี๋ยวผมแกะแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆแกะแป๊บหนึ่งเสียเวลาหน่อยนะครับพี่นะเสียเวลานิดนึงนะครับอ่า นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับพี่ๆนะมาแล้วนะครับโอ้โห ใครพลาด บอกเลยพี่น่าเสียดายมากองค์นี้นะน่าเสียดายนะครับใครทักมาช้าใครปิดทีหลังเขาเสียดายเลยนะครับน่าเสียดายจริงๆอ่าเดี๋ยวจะว่าเราก็อืม พูดโม้พูดเยอะไปก็ไม่ใช่นะพี่นะพระเขาสวยจริงนะพี่พระเขาสวยจริงนะครับถ้าไม่สวยจริงก็ไม่บอกหรอกครับว่าใคร พลาดแล้วจะเสียดายนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูเลยนะครับเบื้องต้นผมให้พี่ดูพิมพ์ทรงเลยอ่ะให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงเลยนะครับให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงเลยนะครับเป็นไงครับพี่ๆนี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะองค์นี้นะอ่าดูด้านหลังเห็นไหม ดูด้านหลังพี่ดูด้านหลังสิเห็นไหม นี่รอยย่นๆนะครับนี่ มีรอยปาดกระดานกระดานเห็นไหมเนี่ยรอยปาดกระดานนะครับ เป็นการกดใส่กระดานนะเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมดูปิปิรอยปิปิเนี่ยครับ รอยย่นๆรอยยุบของมวลสารเห็นไหมครับนี่ แล้วดูด้านข้างนี่ครับนี่ตัดเรียบร้อยเห็นไหม พวกนี้คือเม็ดมวลสารทั้งนั้นนะพี่นะเนี่ย อ่าเขาย่นๆนะครับเห็นไหมนี่ มวลสารเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับเห็นไหมตัดเรียบร้อยสวยงามเห็นไหม อ่า พี่อยากรู้ราคาพี่ทักมาถามเลยนะพี่นะ พี่อยากรู้ราคาพี่ทักมาถามเลยนะครับองค์นี้นะพี่ๆนะ เปิดสอบถามราคาเหมือนเดิมนะครับพี่ มันจะได้ลุ้นนะพี่นะมันจะได้ลุ้นนะครับ อ่า จะถูกจะแพงพี่ต่อเอานะครับ ต่อได้มากได้น้อยอยู่ที่ราคาทุนนะครับ ชอบยังไงก็ทักมาพูดคุยกันนะครับพี่ๆอ่ะ เส้นซุ้มนะครับใหญ่เห็นไหมครับพี่พิมพ์ใหญ่เส้นซุ้มก็ต้องใหญ่ใช่ไหมอ่า เส้นซุ้มก็ต้องใหญ่นะครับ ซอกรักแร้นะครับฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นได้ชัดเจนนะครับพี่วงแขนเห็นไหมครับ วงแขนนะครับนี่มีการทิ้งดิ่งลงมาโยฝั่งนี้นะครับโค้งขึ้นไปนะครับ ฐานหัวเข่าเห็นไหม อ่าเป็นหน้าแข้งเป็นปลายเท้าเลยนะครับฐานชั้นที่หนึ่งนะครับมีลักษณะมีเส้นเห็นไหม อ่ามีเส้นนะครับฐานชั้นที่สองเห็นไหมครับฐานคมขวานเป็นสันคมเลยฐานชั้นที่สามก็เป็นฐานหมอนเห็นไหมเหมือนหมอนรถไฟนะครับเนี่ย เส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่นะเส้นบังคับพิมพ์เขามีเห็นไหมตกกึ่งกลางแขนเลยนะองค์นี้นะแต่ยังเป็นซุ้มตกขอบเหมือนเดิมนะครับตามคอนเซปต์นะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ร่องลึกๆเห็นไหม อ่า ร่องลึกๆ พิมพ์ทรงเราจะไม่พูดกันเยอะนะพี่นะ เราจะไม่พูดกันเยอะเพราะว่า พี่ๆ เอฟ ซี ผมเก่งอยู่แล้วนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามผมเนี่ยทุกๆท่านเก่งนะครับ ทุกๆท่านมีวิชามีความรู้กันทุกคนเลยนะครับ อ่า วันนี้เรามาส่องเนื้อดีกว่านะครับ ส่องดูเนื้อดีกว่านะครับ อ่า พิมพ์ทรงผมให้พี่ๆดูก่อนอ่ะ ดูเลยนะครับพี่ๆนะ ดูพิมพ์ทรงนะ ดูพิมพ์ทรงนะ อ่า เรามาส่องทีเนี้ย เรามาส่องดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบแป้งนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ผมชอบตรงเนี้ย ส่องเข้าไปผม สะดุดตาสะดุดใจเลยนะพี่นะ ส่องเข้าไปผมสะดุดตาสะดุดใจเลย เพราะว่าแบบเนี้ยเป็นจุดแบบเนี้ยเป็นโพรงๆข้างในเงี้ย บอกเลยว่าเป็นจุดเด่นและเป็นมีเสน่ห์มากพี่องค์นี้ เห็นไหมดูคราบแป้งพี่ คราบแป้งข้างในเห็นไหม เห็นไหมข้างในเนี่ยมีลักษณะเนื้อเป็นก้อนๆเห็นไหม อ่านะครับ เห็นไหมครับ อ่า ค่อยๆดูนะพี่ๆนะ ค่อยๆไล่ดูเนื้อนะครับ เห็นไหม อ่า เอาผมให้ดูด้านข้างก่อนนะพี่ๆนะ ผมให้พี่ๆดูด้านข้างก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ดูเนื้อหามวลสาร บอกเลยองค์นี้นะครับ เนื้อ A บวกบวกนะครับ อ่า อันนี้เศษไม้นะพี่นะ เศษไม้นะเนี่ย เศษไม้นะครับนี่ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้เป็นเศษไม้นะพี่ๆนะ นี่เห็นไหม เศษไม้เห็นไหม อ่า เห็นไหม ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่นี่ เนี่ยดำๆเนี่ยเศษไม้นะครับนี่ อ่า เขายังไม่โผล่ขึ้นมานะพี่นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น พวกก้านธูปนะครับ มีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดผงนะครับพี่ๆนะ นะครับ ส่องดูเนื้อเห็นไหม อ่า นะครับพี่ๆ อ่า เปิดสอบถามราคาครับพี่ เปิดสอบถามราคาดีกว่านะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะ ชอบก็ทักมานะครับ ทักมา อ่า ดูพิมพ์ทรงนะพี่ๆ ดูพิมพ์ทรง อ่า ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับพี่ๆ อย่างที่ผมบอกองค์นี้เนื้อ A A บวกบวกเลยนะครับ เนื้อ A บวกบวกเลยเห็นไหม เนี่ยเป็นรอยการกดใส่กระดานนะครับ นี่เป็นรอยการกดใส่กระดานเลยนะครับ เห็นไหม เป็นคลื่นๆ เป็นคลื่นๆ รอยปาดนะครับ รอยกดนะ ไม่ใช่รอยปาด รอยกดเห็นไหม อ่า แล้วดูนะครับพี่ๆนะ เห็นไหมครับ นี่มวลสาร นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยครับ รอยยุบรอยย่นของมวลสารเป็นโพรงๆเลยนะครับ เป็นโพรงๆเลยนะครับพี่ๆนะ เห็นไหม นี่ดูนะครับ นี่ ขนาดกระเทาะออกยังเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ กระเทาะออกยังเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมครับ รอยปีๆเยอะๆเห็นไหม อ่า นะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดสอบถามราคานะครับพี่ๆนะ เปิดสอบถามราคานะครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบถูกใจก็ โทรมาทักมาพูดคุยกันนะครับ พี่ๆนะ มาทักมาสอบถามราคาได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ไปกันนะครับได้บูชาไปนะได้ผมอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้บูชาไปเอาไปนะครับพี่ๆนะเพราะว่าพระสวยจริงๆนะครับอ่าดูพิมพ์ทรงนะครับพี่จ๋าดูพิมพ์ทรงนะเราพิจารณาพิมพ์ทรงนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับองค์นี้นะครับผมเปิดสอบถามราคานะครับเปิดสอบถามแบ่งปันราคานะครับพี่ๆนะถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจอ่าก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ